สวัสดีครับพี่น้อง FC ของ TikTok นะครับ เป็นที่เป็นเพื่อนกับนอสตานิวครับมีล็อกต่อเนื่องครับ ล็อกงวดต่อไปจะเป็นงวดวันที่ 16 พฤษภานะครับ ขอทบทวนนะครับ ของงวดที่แล้วคือออก 90671 อยู่ตรงนี้ครับเอาผมว่า 71 ขึ้นมาตั้งล็อกครับทวนครับ ว่ามันออก19 ได้อย่างไรมันเกิดข้อผิดพลาดนะครับผมไม่ได้อธิบายให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ ถ้าเอา 71 ขึ้นมาล็อกล็อกครับ ครั้งที่1ครับมันจะมา1 3 3 5 5 1 1 1นี่คือวิ่ง1ครับ ครั้งที่2ไม่ไปครับ ปลดล็อกครั้งที่2ครับ คือ9ครับ ก็ไม่ออก19ครับวิ่ง1ก็วิ่ง9นะครับสุดท้ายออก19ครับ1 9ครับ ในวันนี้ครับวันที่2พฤษภาออก019นี่ครับ019ครับ ล็อกครั้งที่1ครับ กลับมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ2111126นี่ครับ1วิ่ง1ครับ มันอาจจะออก126ก็ได้ครับครั้งที่2ครับดูดีๆ10007นี่ครับ แถวครั้งที่2นะครับ ครั้งสุดท้ายครับ ดูดีๆ1แห่มาล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น หลัก10หลักหน่วยนะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคม นะครับ ก็คือ10นะครับ101เพราะฉะนั้น26แถวแรกออก26ติดมา แถว1ก็21126แถวสุดท้าย11126ระวังมาจะออกครับ ต่อมาถ้าเอา65ล็อกนะครับดูดีๆครับ 65ล็อกครับ ล็อกจะออกอะไร65ล่างนี่ครับ1 2 4 5 5แห่มาครับ วิ่ง5ครั้งที่2ล่ะดูดีๆครับ ไม่ไปครับครั้งที่2ครับ ก็คือ9นี่5995แถวที่2หัวชนท้ายคือ5995แถวที่1วิ่ง5แถวที่2วิ่ง9ครับ แถวสุดท้ายนะครับดูดีๆครับ วิ่ง7เห็นไหม มี76มีสิทธิ์ออกครับ36มีสิทธิ์ออก86มีสิทธิ์ออก85 59วิ่ง5วิ่ง9ครับ ดูดีๆครับ ถ้าเอา65มาตั้งลักษณะแบบนี้ครับ ล็อกครับ 26ก็มาอีกแล้ว65มานี่ครับนี่ตรงนี้ครับ26นี่ครับ26ครั้งที่2นะครับก็59มาอีกแล้วมาตัวเก่าครับสุดท้ายอะไรกันเนี่ย ระวังครับ9889มันจะออก หรือไม่อาจจะเป็น80ก็ได้ครับนี่ สุดท้ายนี่ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ